มาวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ลบคูณลบทำไมได้บวกใช่ไหมจากจำนวนจริงทั้งหมดพี่อยากให้สมมุติว่าเรานึกภาพมันเป็นเส้นหนึ่งเส้นขึ้นมาปึ๊บ เป็นเส้นตรงหนึ่งเส้นอย่างนี้ โอเคไหม ต่อมาพี่บอกว่า เราเริ่มจากจุดศูนย์คราวนี้ในคลิปแรกๆของเราอ่ะพี่จะบอกว่ากำหนดให้บวกอ่ะเคลื่อนที่ไปทางขวาทันไหมอันนี้คือบวกเคลื่อนที่ไปทางขวาเคลื่อนที่ไปทางขวาบวก เคลื่อนที่ไปทางขวาก็เป็นบวกส่วนเคลื่อนที่ไปทางซ้าย พี่บอกว่าให้เราเป็นลบเห็นไหมเป็นลบ เป็นลบ เป็นลบ อันเนี้ยเราสมมุติว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นอะไรดีเป็นตัวอะไรสักอย่างกระโดดไปทางซ้ายทางขวาเนาะ อย่างเช่นก็คือถ้าบวกให้กระโดดไปทางขวาถ้าเป็นลบให้กระโดดไปทางซ้ายอย่างเช่นอ่ะพี่ค่อยๆไปยกตัวอย่างอันนี้เป็นคลิปเก่าๆนะเรามา ทำใหม่ให้ ดูกันใหม่ละกัน ปึ๊บ อ่ะพี่บอกว่าให้เราหาค่าของ ลบห้า บวก สามทันไหมแสดงว่าเราก็จะต้องมาเริ่มที่ ลบห้าเป็นตัวแรกถูกไหมบวกสามก็คือตัวนี้จะกระโดดไปทางซ้าย สามครั้ง ก็เป็นลบสี่ลบสาม ลบสองทันไหมเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือลบ สองนั่นเอง คราวนี้พี่บอกใหม่ว่า เปลี่ยนเป็น สองลบห้ามั่งอ่ะมาสองก็คืออะไร สองก็คือเรามาตั้งต้นที่สองใช่ไหมลบห้าก็คือกระโดดไปทางซ้ายลบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวิธีการอธิบายนี่เหมาะกับสอนเด็กม หนึ่งมากเลยนะไม่ไม่เหมาะกับสอนเด็กมปลายเท่าไหร่ อันนี้บวกสองบวกหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ลบใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำตอบก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ ลบสามนั่นเอง อ่ะคราวนี้มาให้มันยากนิดนึงแล้วถ้าเกิดเป็น ห้าลบ ลบสามล่ะ เห็นไหม ห้าลบลบสามใช่ไหม ถ้ามันเป็นลบ ซ้อนลบอย่างเงี้ย ก็คือมันก็จะสลับด้าน สลับทิศการเดินอีกรอบหนึ่งทันไหมคือเหมือนกับว่ามันเจอตัวเดิมซ้ำอ่ะ โปรแกรมที่มันเจอตัวเดิมซ้ำมันก็จะ error กลับทิศไปอีกหนึ่งรอบก็จะกลายเป็นว่า พอได้ห้าปุ๊บ ปกติลบมันจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายใช่ไหมพอมาเจอลบอีกมันก็เด้งไปทางขวาแทนหนึ่ง สอง สาม ก็จะกลายเป็นแปดเห็นไหมหรือว่าถ้าเราคิดแบบตรงๆมันก็คือเอาลบหนึ่งไปคูณลบสามใช่ไหมก็จะกลายเป็น ห้าลบหนึ่งคูณลบสามก็ได้บวกสามใช่ไหมคราวนี้สิ่งที่สงสัยก็คือไอ้บวกสามตรงเนี้ยมันมาได้ไง ดังนั้นพี่ก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเรากำหนดให้ กำหนด ให้ อันแรกก่อน ตัวบวก a ละกัน ไปทาง ขวาทันไหม ลบ a ตัวเนี้ยเราให้ ไปทางซ้าย ทันไม่ทันอันนี้คือเฉพาะบวกกับลบก่อนนะ คราวนี้เรามาต่อกันที่การคูณแล้วใช่ไหม คูณ ตัวบวกแล้วกันคูณตัวบวก a เนี่ย อ่ะเรามาคุยนิยามของตัวคูณกันก่อนแล้วกัน บวกลบ ก็คือการเพิ่มไปทางซ้ายกับทางขวาอย่างละตามที่โจทย์กำหนดใช่ไหมแต่ตัวคูณตัวเนี้ยนิยามของการคูณก็คืออะไร ก็คือเพิ่ม ทีละ จุดจุดจุดเท่าละกันอย่างเช่นสมมุติพี่บอกว่าห้า คูณสามอย่างเงี้ยก็คืออะไร ห้า เพิ่ม มาสามเท่าใช่ไหมก็คืออะไรก็คือห้า บวกห้าบวกห้าใช่ไหมดังนั้น พี่ก็เลยบอกว่าไอ้สามเท่าตรงนี้ก็คือจำนวนการบวกจำนวนตัวที่มันบวกใช่ไหม ดังนั้นพี่ก็เลยบอกว่าไอ้การคูณเนี้ยพี่นิยามว่ามันคือการกระโดดไปทีละ การคูณอ่ะ x ตัวนี้คือการคูณนะคูณ คูณก็คือตัว dot หรือว่าวงเล็บใช่ไหม หรือว่า x ตัวนี้ การคูณอ่ะคูณตรงเนี้ยพี่ก็บอกว่ามันคือการเพิ่ม ทีละ จุดจุดจุดเท่าใช่ไหม ดังนั้นพี่บอกว่าถ้ามันคูณ ตัวที่เป็นบวก a พี่บอกว่าให้มันกระโดดไปทิศเดิมทันไหมก็คือมันเป็นบวกอ่ะมันก็ยังคงทิศเดิมถ้ามันไปซ้ายอยู่ก็ไปทางซ้ายถ้าไปทางขวาก็ไปทางขวา คือกระโดด ไปทิศเดิม n เท่าจุดจุดจุดเท่าแล้วกัน ส่วนถ้ามันคูณด้วยตัวที่ลบ a ทีเนี้ย มันก็คือกระโดดไปทิศ ตรงข้ามแทน เห็นไหมอ่ะค่อยๆมายกตัวอย่างทีละข้อนะอ่ะอันนี้เป็นนิยาม กดจดไว้ก่อนนะสำหรับคนที่จะจดอ่ะมาดู พี่กำหนดว่าอ่ะสมมติตอนนี้เป็นเวลา สิบห้าสี่สิบ นะตอนที่อัดนะพี่บอกว่าพี่เอาเลข สี่กับเลขห้าแล้วกัน ทำไมกระดาษมันเป็นจุดๆวะเพราะว่ามันซูมไปใช่ไหม แป๊บหนึ่งปึ๊บพี่ขยายกระดาษก่อนมันจะได้ไม่เป็นจุด ภาพมันจะได้ดูแบบไม่แตก ปึ๊บ อ่ะ เอาสักหน้าตาประมาณนี้ละกัน อ่ะ สมมุติพี่บอกว่าพี่เอาเลข สี่ กับเลขห้า อันนี้เป็นวิธีทดสอบของพี่นะ ทดสอบเวลาก่อนเรียนของพี่เสมอ พี่มักจะใช้แบบนี้ พี่บอกว่าพี่แยกวิธีออกมาเป็น สี่บวกห้า อ่ะ อันนี้รวมไปถึงการบวกกับลบใหม่นะ อันนี้เป็นสี่ลบห้า อันนี้ก็เป็นตัววัดพื้นฐานว่าน้องขึ้นม.ปลายมาด้วยพื้นฐานที่มั่นคงหรือไม่มั่นคงนะ ลบสี่ลบห้า เออ ลบสี่บวกห้า ลบสี่ลบห้า เห็นไหม เนี่ย สี่ข้อเนี้ย ใครสามารถคิดในใจแล้วตอบออกมาได้เลย คนนั้นก็ถือว่าค่อนข้างมีพื้นฐานที่แข็งแกร่ง พอ พอจะไปวัดไปวาได้สำหรับชีวิตม.ปลายเนาะ ใครที่ไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปพร้อมๆกันแล้วกัน คราวนี้บวกลบห้ามั่ง ลบสี่ลบ ลบห้ามั่ง ได้เท่าไหร่ อ่ะ มาดูกัน เดี๋ยวพี่วาดเป็นเส้นจำนวนให้ดูนะ ข้อแรกเขาบอกว่าสี่บวกห้า อ่ะ อันนี้ก็ง่ายเนาะ เฉลยก็คือตอบเท่ากับ เก้า ใช่ไหม เก้า มายังไง เก้า มันก็จะมาจาก ปึ๊บ พี่ทำไมพี่ต้องใช้ปากกาสีแดง พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาสีอื่นก็ได้ มาสีน้ำเงิน ห้า ก็คือมันเป็นที่สี่ใช่ไหม เริ่มที่จุดสี่ บวกห้า ก็คือไปทางขวา ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือจะมาหยุดที่ตรงนี้ สี่ นี่ห้า นี่หก นี่เจ็ด นี่แปด นี่เก้า ทันไหม มันมาหยุดที่ตัวเก้า ก็เลยเป็นบวกเก้า คราวนี้ เอาสี่ลบห้ามั่ง สี่ลบห้า สี่อยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหม สี่ลบห้าก็ไปทางซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรามาเขียนนี่เป็น สาม อ่ะ ตัวนี้นะ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่ง ทันไหม ดังนั้น สี่ลบห้า ก็จะได้ลบหนึ่งนะ อ่ะ ตรงนี้ก็เริ่มผิดกันแล้ว สำหรับเด็กหลายๆคนที่พื้นฐานไม่แน่น คราวนี้ ลบสี่บวกห้ามั่ง ลบสี่ใช่ไหมอ่ะ คราวนี้เราก็มาเริ่มที่ลบสี่บวกห้าก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ลบสี่ตัวนี้ก็คือลบสาม ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ทันไหม เพราะฉะนั้นลบสี่บวกห้าก็ได้เท่ากับ อ่ะ พี่มาเขียนฝั่งนี้นะ ลบหนึ่ง ต่อมาลบสี่ลบห้ามั่ง อ่ะ คราวนี้พี่ใช้กระดาษโจทย์เดิมนะ ลบสี่ลบห้าก็คือมันจะเด้งไปทางซ้ายห้าใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนี้ก็คือเท่าไหร่ ลบห้า ลบหก ลบเจ็ด ลบแปด ลบเก้า ทันไหม เพราะฉะนั้นลบสี่ลบห้าก็จะได้เท่าไหร่ ลบเก้า อ่ะ คราวนี้มาที่ตรงสองข้อสุดท้ายมั่ง สองข้อสุดท้ายเขาบอกว่าอะไร ลบสี่บวกลบห้าใช่ไหมอ่ามาดูปึ๊บ ลบสี่ตรงนี้เนาะ ลบสี่ตรงนี้ ลบสี่บวกก็คือปกติจะไปทางขวาใช่ไหม เจอวงเล็บ วงเล็บคือสัญลักษณ์ของการคูณถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็มาดูคูณเจอเครื่องหมายลบ ก็แสดงแสดงว่ามันก็จะกลับทิศไปลบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มาอยู่ตรงนี้แทน ก็เป็นเท่าไหร่ ลบ เก้า นั่นเอง คราวนี้อันนี้เหมือนกัน ลบสี่ ลบ ลบห้า ลบกับลบ อ่า ลบตอนแรกมันจะไปทางซ้ายใช่ไหม เจอลบเป็นคูณ เจอวงเล็บเป็นลบ เอ่อ เจอวงเล็บเครื่องหมายคือเครื่องหมายคูณ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลับไปอีกทางหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะได้ลบหนึ่งนั่นเอง เห็นไหม คราวนี้มาโจทย์เป็นเครื่องหมายคูณมั่ง อันนี้เป็นเครื่องหมายบวกลบแล้วเนาะ มาดูเครื่องหมายคูณ เดี๋ยวพี่ลากโจทย์ก่อน ตึ๊บ ตึ๊บ มา โอเค เครื่องหมายคูณกันมั่ง เครื่องหมายคูณ คราวนี้พี่บอกว่า เอาเป็นอะไรดี ห้าคูณสี่ก่อนง่ายๆ ห้าคูณสี่ก็คือห้าบวกกันสี่ครั้งใช่ไหม หมายความว่าเราจะเริ่มที่ศูนย์ เออ ใช่ ลืมดอกจันบอกไว้ว่า การคูณ เริ่มที่จุดศูนย์ เริ่มจุดศูนย์ เสมอ เห็นไหม สำหรับการคูณปกติ สำหรับการคูณที่วิธีนี้นะ ก็คือห้าคูณสี่ใช่ไหม มันก็คือตรงเนี้ยจุดศูนย์ใช่ไหม ห้า ก็คือกระโดดทีละห้าครั้ง เอ้ย กระโดดครั้งละห้าเส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ก็คือกระโดดครั้งละห้าใช่ไหม อันนี้ สี่ ก็คือสี่ครั้ง มันเป็นบวกก็คือไปทางขวาใช่ไหม ก็เป็นห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ เห็นไหม ก็มาที่ยี่สิบ ต่อมา เอามาลบ คราวนี้เป็นลบมั่ง ห้า อันนี้เป็นห้าเฉยๆนะ ห้าคูณ ลบสี่ใช่ไหม อ่ะ มาดูปึ๊บ เริ่มต้นที่ศูนย์ อ่ะ พี่เลื่อนศูนย์มาอยู่ตรงนี้นะ เริ่มต้นที่ศูนย์ กระโดดครั้งละห้า ลบสี่เข้าไปทางซ้ายใช่ไหม ปึ๊บ ลบห้า ลบสิบ ลบสิบห้า ลบยี่สิบ เห็นไหม ก็มาตอบเป็นลบยี่สิบอย่างนี้แทน งงไม่งง ก็คือพูดง่ายๆ คือลบมันจะกระโดดไปตรงข้ามทิศ เพราะว่าอันแรกอะมันเป็นบวกใช่ไหม มันจะไปทางขวา พอเจอลบปุ๊บ มันก็ตรงข้ามทิศเดิมก็กลายเป็นไปทางซ้ายแทน อ่ะ ถ้ายังงงมาดูอีกหนึ่งข้อ คราวนี้เป็นลบห้าคูณสี่มั่ง ลบห้าคูณสี่ เป็นไง ศูนย์อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ลบห้าก็คือมันจะกระโดดไปทางนี้ถูกปะ คูณสี่ สี่เป็นเครื่องหมายบวกก็กระโดดไปทิศเดิมก็จะกลายเป็น ลบห้าลบสิบลบสิบห้าลบยี่สิบ อ่านไม่ทันก็คือลบมันก็จะมาทางนี้ใช่ไหมพอไปคูณกับบวกบวกก็ทำให้มันคูณกระโดดเข้ามาทิศเดิมถ้าลบก็จะกระโดดไปข้ามทิศอ่ะอย่างเช่นมาดูข้อต่อมา ลบห้าคูณลบสี่อย่างนี้ ปึ๊บ อ่ะลบใช่ไหมลบมันก็จะกระโดดไปทางซ้ายใช่ไหมตอนแรกจะกระโดดไปทางซ้าย แต่พอมาคูณเจอเครื่องหมายลบมันก็จะกระโดดกลับทิศมันก็จะมาทิศนี้แทนเป็นลบห้าเอ้ยไม่ใช่เป็นบวกห้าบวกสิบบวกสิบห้าบวกยี่สิบ บวกยี่สิบเป็นประมาณนี้นั่นเองอาจารย์เข้าใจไหม top comment คนแรกเขาบอกว่าการกระทำสิ่งใดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่ะอันนี้งงไม่ต้องสนใจ อันนี้ลองไปอ่านเอาเองนะมันเป็นการอธิบายมาดูอันที่สอง เขาบอกว่าการเอาลบหนึ่งคูณจำนวนจริงใดๆหมายถึงการวิ่งเข้าไปหาตัวตรงข้าม ของมันบนเส้นจำนวนอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีคล้ายๆของพี่นะฟังของพี่ก็จะเข้าใจอันนี้แหละมาดูอันที่สองอันที่สองเขาบอกว่าในเมื่อตึ๊ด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  อ่านแล้วงงไหม อันนี้คือเขาจะพิสูจน์สูตรให้ดู ก็คือเหมือนกับว่าลบหนึ่งคูณศูนย์ใช่ไหมคำตอบที่ได้มันก็ต้องเป็นศูนย์หมายความว่าลบหนึ่งคูณหนึ่งเนี่ยมันก็คือ ต้องได้หนึ่ง ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งมันก็ต้องได้ลบหนึ่งเพื่อให้มันบวกกันเป็น ศูนย์อันนี้ก็เป็นวิธีพิสูจน์เฉยๆอืมไม่ต้องสนใจพี่เดี๋ยวนะพี่จำได้ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งที่พี่ชอบมาก อ่ะอันนี้อันนี้พี่ก็ชอบส่วนตัวชอบแบบนี้พี่ก็ชอบแบบนี้เหมือนกัน เขาบอกว่า y เท่ากับ a คูณ b บวกลบ a คูณ b บวกลบ a คูณลบ b ใช่ไหมอ่ะจากโจทย์เขาบอกว่าจัดสมการเป็น a คูณ b บวกตึ๊ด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 อ่ะ คราวนี้ เขาบอกว่าอะไรดึงตัวร่วมสมการแรก ฟึบออกไปใช่ไหมดึงอะไรออกก็ดึง b ออกใช่ไหมลบ a คูณ a อ่ะ a บวกลบ a มันก็ต้องได้ศูนย์ถูกไหม มันได้ศูนย์ปุ๊บ มันก็จะได้ว่า b คูณศูนย์ บวก ลบ a คูณลบ b ใช่ไหมคำตอบมันก็ต้องเป็น y เท่ากับลบ a คูณลบ b จัดแบบที่สองอ่ะตึ๊ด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 อันนี้ก็เหมือนกัน a คูณ b อ๋อเขาจะจัดตัวร่วมให้ดูสองแบบก็คืออันแรกอะแบบที่หนึ่งคือจับคู่วงเล็บแรกใช่ไหมส่วนแบบที่สองคือจะจับคู่วงเล็บที่สองแล้วเขาจะดอกจันไว้ว่าไอ้ลบ a คูณลบ b มันต้องเท่ากับ a คูณ b เพราะว่ามันคือสมการเดียวกันใช่ไหมมันแค่ เปลี่ยนเปลี่ยนที่การจับคู่เขาเรียกว่าอะไรสลับที่การคูณเออ อันนี้เขามาจับคู่อันที่สองแทนใช่ไหม อันที่สองตัวร่วมมันคืออะไรตัวร่วมมันคือลบ a มันก็จะเหลือ b บวกกับลบ b ใช่ไหมมันก็จะได้ศูนย์เพราะฉะนั้นมันจะได้ว่า y เท่ากับ a คูณ b กับอันแรกคือ y เท่ากับลบ a คูณลบ b เนี่ยมันต้องเท่ากันเห็นไหมหมายความว่าลบคูณลบมันก็จะได้บวกนั่นเองประมาณนี้ สำหรับใครนะครับที่มีข้อสงสัยหรือคำถามหรือสิ่งที่อยากให้อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนี้ แล้วก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ถ้าคุณชอบด้วยนะครับผมไปละ